คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผมต้น Blue Tiger เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราจะไปทดสอบวิทยุตามที่เราสัญญากันเอาไว้ เอาแบบนอกสถานที่เลยนะครับ วันนี้เราจะทดสอบวิทยุในสถานที่จริงเลยนะครับ จะ เรียกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องมีผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยของผมก็คือคุณฟ้านะครับ อ่าวันนี้ก็จะมา ทดสอบวิทยุร่วมกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ก็หลังจากที่อยู่หลังกล้องมานานนะคะ
อ่า
วันนี้ก็ขอมาอยู่หน้ากล้องบ้างนะคะ มาเป็นผู้ช่วยในการทดสอบวอวันนี้เราจะทดสอบกันสองตัว นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว ห้า วัตต์
อ่า
ส่วนตัวนี้เป็น ศูนย์จุดห้า วัตต์นะคะ แต่ ตัวเนี้ยวัดได้ ห้า วัตต์ เราก็เลยจะมาดูว่าประสิทธิภาพของทั้งสองตัวเนี้ย มันเป็นยังไง
โอเค
แล้วก็ วันนี้เป็นวันพิเศษด้วยค่ะ เป็นวันแม่ แล้วก็ถือว่าเป็นวัน เปิดตัวของฟ้าวันแรก เดี๋ยวมีข่าวดีให้กับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ไปสถานที่จริงเลยนะครับ อ่า วันนี้ วัน พฤหัส ที่สิบสองนะครับ ผมกำลังจะออกไปทดสอบวิทยุนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดแรกกันนะครับ ว่า อ่า มันจะใช้ใช้งานได้แค่ไหน นะครับผม ออกมาข้างนอกเราก็ต้อง ใส่แมสด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจุดแรกแล้วเราทดสอบกันมานะครับ โอเคครับ
ในระหว่างรอ ที่จะให้พี่ต้นเรียกเข้ามานะคะ ก็ ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิด อืม ก็ยอมรับเลยว่าขายของได้น้อยลงนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีอย่างอื่นมาเสริม ตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟ กาแฟสดนะ เอสเปรสโซ่ ส่วนอันนี้ ชาเย็นนะคะ เราก็มีทำจำหน่าย ขวดละ ยี่สิบห้า บาท ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ สั่ง สิบ ขวดขึ้น ส่งฟรีนะคะ
อ่าตอนนี้เรามาถึงจุดแรกนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ อ่าจุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ไมค์เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เมตร เกือบเกือบแปดร้อย เมตรนะครับ ผมจะลองเรียกไปดูโดยใช้เสาอากาศยางนะครับ
มาแล้ว
คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะ
อ่าตรงนี้อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างครับ
อยู่บน
อยู่บนทอเลสค่ะ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเรียก ศูนย์จุดห้า วัตต์ไปนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะตอนนี้
ค่ะตัวนี้
ตอน
ตอน
ไม่ใช่สิ
สิ
ตัว
ตัว
ตัว เอช ไอที
เอชวายทีมันมีเสียงแทรกตลอดเวลาเลยอะค่ะ
มันมีเสียงแทรกตลอดเวลาเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พอกดส่งของตัว
พอกดส่งของตัว
Signal อะค่ะ
Signal อะค่ะ
ตัว เอชวาย
ตัวเอชวายที
ทีมันจะดัง
มันจะดังอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่าเฟดหรี่เสียงลงมาก็ได้ครับเขาเรียกว่าเฟดมันเข้ากันครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นได้ยินชัดเจน
งั้นได้ยินชัดเจนค่ะ
ศูนย์จุดห้า วัตต์ตรงนี้มีเสียงซ่าแล้วนะครับตรงนี้ของของผมมีเสียงซ่าแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปจุดต่อไปได้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปจุดต่อไปได้เลยค่ะ
อ่าจะลงไปทดสอบข้างล่างไหมจ๊ะ
อ่ายังดีกว่าค่ะไว้อีกจุดหนึ่ง
ยังดีกว่าค่ะไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปจุดต่อไปจ้ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะครับผม อ่าตอนนี้เรามาถึงจุดที่สองนะครับจุดที่สองจะเป็น อ่าระยะที่ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับคือ อ่ามันจะ กลับหัวหน่อยนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเดี๋ยวผมจะลองเรียกเข้าไปโดยใช้เสาอากาศยางนะครับ คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะได้ยินค่ะ
อ่า จุดนี้ของผมมีเสียงซ่าแล้วนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับมีเสียงซ่าแล้วเดี๋ยวจะลองเรียกเข้าไปด้วย อ่า ZIGNAL MINI นะครับ
โอเคค่ะ
คุณฟ้าคุณฟ้า คุณฟ้าคุณฟ้า ZIGNAL MINI นี่เสายางไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวลองเสาสไลด์นะครับ
ตัวนี้เงียบสงสัยจะ เรียกไม่ได้
ZIGNAL MINI เสาอากาศยางไม่น่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์เรียก ZIGNAL MINI เข้าไปโดยใช้เสาสไลด์นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ตัว เอช วาย ที สรุปก็คือยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์ด้วยไหมคะ
คุณฟ้าครับคุณฟ้า
เอ่อ
คุณฟ้าครับคุณฟ้า
เครื่องนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเสาสไลด์ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะ
ของของที่นู่นเนี่ยตัว ZIGNAL MINI ใส่เสาสไลด์ไหมครับ
ไม่ใช่เสาสไลด์ค่ะ ยังเป็นเสายางอยู่ค่ะ
ตอนนี้ตัวตรงนี้เป็นเสาสไลด์แล้วสัญญาณรับได้ไม่ค่อยดีนะครับ มีเสียงซ่าประมาณระระดับในการรับสัญญาณประมาณสามนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นยังเป็นเสายางแต่สัญญาณยังใช้ได้เอ่อเป็นระดับห้าค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ไปทดสอบจุดต่อไปเลยนะครับ
อืมตรงนี้
คุณฟ้าครับคุณฟ้า
โอเคค่ะ
อ่าให้ผมไปจุดต่อไปได้เลยไหมครับ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับ สรุปก็คือตอนนี้ตัวนี้เนี่ยใช้เสายางไม่ได้แล้วนะครับ ตัว HYT ยังโอเคอยู่นะครับผม ไปต่อครับ เรามาถึงจุดที่สามนะครับ ระยะทางในไมล์นะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ มันอาจจะสลับนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเรียกไปด้วย HYT นะครับ เสายางนะครับ คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะได้ยินค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะ
โอเค เสายางตรงนี้ตัว HYT ยังใช้ได้อยู่ แต่ตัว Signal เนี่ยน่าจะต้องเป็นเสาสไลด์แล้วครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยว
ค่ะงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์ก่อนสักครู่นะคะ
จ้าจ้า อ่า เรามาสรุปกันนะครับ วันนี้ ตัว Signal เนี่ยเราต้องใช้เสาสไลด์แล้ว เพราะว่า มันเกือบเกือบสองกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงสุดแล้วลองเรียกเสาสไลด์ไปดูนะครับ คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะได้ยินค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะ
อ่า ตรงนี้ชัดแจ่มเลยครับ อ่า พื้นที่ตรงนี้โอเคเลยครับ สัญญาณชัดเจนเลยครับ
ค่ะ เปลี่ยนเป็นเสาสไลด์ก็ชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์ก็ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ หนึ่งจุดเก้า กิโล ตัว Signal ใช้เสาสไลด์ชัดเจนครับ เดี๋ยวจะไปจุดต่อไปเลยนะครับ
เอ่อเดี๋ยวขอไปทดสอบด้านล่างก่อนได้ไหมคะ
เออเดี๋ยวขอไปทดสอบด้านล่างก่อนได้ไหมคะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวรอนะครับ
โอเคสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ
อ่า จุดที่สาม จุดที่สามเรายังรอคุณฟ้าลงไปข้างล่างอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเรียกกันดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ราบด้วยกันจะเป็นยังไง มาม้ามาม้า
โอเค
โอเคค่ะได้ยินค่ะ
โอเคครับตัวตัวนี้อยู่ด้านล่างอยู่ด้านบนครับ
อยู่ด้านล่างแล้วค่ะตัว signal ที่ใช้สั่นเสาสไลด์ ยังใช้งานได้ได้ดีค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวลอง ตัว HYT นะครับเสายางนะครับ
ตัว HYT กันนะคะ ป๊าได้ยินไหม
อ่าได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่ครับทางนู้นได้ยินไหม
ยังเงียบ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินอ่าทางนู้นได้ยินไหมครับ
ท่าทางตัวนี้
ไม่ได้
อยู่ในพื้นที่ราบ ไม่ได้ยินแล้วค่ะ
ต้องลองเปลี่ยน HYT เป็นเสาสไลด์เหมือนกันครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
คุณฟ้าคุณฟ้า คุณฟ้าคุณฟ้า
พี่ต้นได้ยินไหมคะพี่ต้น
โอเคครับตัวนี้ใช้เสาสไลด์ได้ยินไหมครับจุดที่สาม อ่าจุดที่สามโอเคไหมครับได้ยินไหมครับ
พี่ต้นได้ยินไหมคะ
เราจะวิ่งใส่เขาอะไรครับ
อ่าได้ยินครับได้ยินครับสงสัยต้องเปลี่ยนช่องครับช่องนี้ เนื่องจากว่ามีคนมากวนเยอะเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คุณฟ้าคุณฟ้า คุณฟ้าคุณฟ้า คุณฟ้าครับคุณฟ้า เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะติดต่อคุณฟ้ากลับไปนะครับ
ค่ะในระหว่างที่เรารอให้พี่ต้นเรียกเข้ามานะคะก็มาดูตัวนี้กันค่ะที่เราเกริ่นไว้ เมื่อตอนต้นคลิปนะคะก็คือข่าวดี จะมีการแจกของให้ฟรีค่ะ นะคะก็คือหมวกกับเสื้อ นะคะ เสื้อเนี่ยก็ จะเป็นไซส์ M แบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ ส่วน กติกาในการแจกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันท้ายคลิปค่ะ
อ่าเดี๋ยวทดเดี๋ยวทดสอบอีกอีกสักครู่นะครับอ่าลองเดี๋ยวสัญญาณชัดเจนไหม
โอเคได้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอ่อผมจะไปจุดต่อไปเลยนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าสรุปก็คือตัวนี้นะครับในในระยะที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลใช้งานได้โดยใช้เสายางนะครับเสาสไลด์ก็คือเหมือนกับเมื่อกี้จะรับสัญญาณได้เยอะเลยนะครับจะมีคนเรียกเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ จุดที่สามนะครับ ก็ทดสอบผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปจุดที่สี่ จุดหมายคือตลาดแสงจันทร์นะครับ ระยะทางน่าจะอยู่ที่ประมาณสามกิโล เดี๋ยวเราถึงจุดแล้วเราจะเรียกไปนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเรามาอยู่จุดที่ห้านะครับจุดที่ห้าเนี่ยระยะทางประมาณ สองจุดแปด กิโล นะครับดูตามไมค์ผมลองเรียกเข้าไปตอนนี้ คุณฟ้าเขาอยู่ทางราบนะครับอยู่ทางราบหมายถึงอยู่ในพื้นที่เท่ากัน ไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองของบ้านผมนะครับเป็นทอเรสนะครับ เรียกเข้าไปไม่ได้ยินนะครับ ทั้งสองตัวเลยทั้งเสา เอช วาย ที ทั้ง อ่า Signal เลยนะครับเดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างข้างบนแล้วเดี๋ยวจะลองเรียกเข้าไปโดยใช้ตัว ZIGNAL MINI ก่อนนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเรียกไปนะครับ มาม่าครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
อ่าตรงนี้ระยะทาง สองจุดแปด กิโลระยะที่ห้านะครับอ่าจุดที่ห้านะครับตัว ZIGNAL MINI เสาสไลด์ชัดเจนตรงนี้ชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวจะลองเรียก เอช วาย ที เสายางไปครับ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว
ค่ะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วก็ตัว Signal ใช้เสายางก็ได้ยินชัดเจนค่ะ
ใช้เสายางก็ได้ยินชัดเจนค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะลอง เอช วาย ที นะครับ มาม้าครับมาม้า
ค่ะตัว เอช วาย ที ตอนนี้ก็เป็นเสายางได้ยินชัดเจนเหมือนกันค่ะ
ครับผมสรุปก็คือตอนนี้ใช้งานได้นะครับโดยใช้เสายางเหมือนกันเสาสไลด์ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ายังใช้งานเสายางได้อยู่เดี๋ยวผมไปจุดที่หกเลยครับ อ่าเรามาตรงจุดที่หกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ระยะทางเนี่ย สามจุดหก กิโลจากไมค์ไบตันนะครับ นี่ดูนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมผมพยายาม ให้ให้ดูอยู่นะครับ ก็คือเป็นระยะทาง สามจุดหก นะครับ ผมจะลองเรียกโดย โดยใช้ตัว HYT เสายางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเรียกคุณฟ้านะครับ คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะได้ยินเบาๆมากเลยค่ะ
มากเลยค่ะ
คุณฟ้าได้ยินไหม คุณฟ้าคุณฟ้า
สัญญาณ ไม่ได้
ไม่ได้
ฟังไม่ชัดเลยค่ะ
ค่ะ
เข้าใจว่าตรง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 ที่บ้านนะครับ อาจจะได้ยินชัด แต่ของผมเนี่ยสัญญาณไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเรียกด้วย ศูนย์จุดห้า วัตต์ signal เข้าไปนะครับ ตอนนี้เรามาดู signal สไลด์นะครับ คุณฟ้าคุณฟ้า
ค่ะได้ยินค่ะ
อ่า ตรงนู้นอาจจะชัดเจนนะครับ ตรงนี้อาจจะสัญญาณขาดขาดหายหายนะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เอ่ออยู่ด้านบนก็ใช้เสายางของ Signal ยังชัดเจนอยู่ค่ะ
อ่าครับ อยู่ด้านบนสัญญาณก็โอเค แต่ตรงตรงของผมเนี่ยสัญญาณรับคุณฟ้าได้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
ตัว HYT ไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวยังไงทางนู้นเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์นะคะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสาสไลด์ไปใส่ HYT นะครับ
ทางนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์ด้วยเช่นกันค่ะ
อ่าโอเค เปลี่ยนเสาสไลด์มาแล้วครับ เป็น HYT คุณฟ้าครับ คุณฟ้า
ค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
อ่า HYT โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้เสาสไลด์สิบท่อนนะครับ
มันมีเสียงแทรกเยอะมากเลย
มันมีเสียงแทรกเยอะมากเลยค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรครับ เวลาเราเราใช้งานจริงเราอาจจะต้องตั้งโทนครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเสา
แต่ตอนนี้ยังรับสัญญาณได้ในระยะทางที่
ค่ะ
เอ่อ ที่พอเป็นที่น่าพอใจนะครับ สามจุดหก กิโล อ่าผมรับคุณฟ้าไม่ไม่ค่อยได้นะครับ งั้นโอเคนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยมัน มีส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างที่ทำให้สัญญาณไม่ค่อยดี เนื่องจาก ฟ้ามี ฝนนะครับครึ้ม ๆ นะครับ
ค่ะตรงนี้เพิ่งจะเปลี่ยนเป็นเสาสไลด์อะค่ะ
ค่ะตรงนี้เพิ่งจะเปลี่ยน เนี่ยค่ะ
อ๋อ โอเค สัญญาณเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เสาสไลด์ทั้งที่ทั้งสองที่ของ HYT
ค่ะตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
เสียง
เสียง
ซ่าเสียงไม่ค่อยชัดเจน แต่ตอนเนี้ยเอ่อพอเป็นเสาสไลด์ก็ชัดเจนดีแต่มีเสียงแทรกเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้สัญญาณโดนเหมือนกับโดนคลื่นแทรกนะครับ เยอะอยู่ โอเคนะครับ เสาสไลด์ก็รับได้ สิบหกสาม นะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมไปต่อจุด ต่อไปเลยนะครับ
ค่ะจุดต่อไปก็ เสาสไลด์ไปตลอดได้เลยค่ะ ถือเส้นได้เลย
คุณฟ้าครับคุณฟ้า
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
จับใจความคุณฟ้าไม่ได้เลยครับ
ไปจุดต่อไปได้เลยนะคะ
ต่อไปได้เลยนะคะ
โอเคครับผมไปจุดต่อไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปครับจุดที่เจ็ดครับผม ระหว่างนี้เราจะเดินทางไปจุดที่เจ็ดนะครับ วันนี้อากาศปิด ฝนเมฆฝนมาเยอะมากนะครับ อาจทำให้การส่งสัญญาณ drop ลงนะครับผมเป็นไปได้ครับอากาศปิด โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปจุดที่เจ็ดแล้วลองเรียกเข้าไปที่บ้านดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยใช้ HYT ก่อนนะครับในระยะที่ ห้าจุดสี่ กิโลนะครับ หมาม้าครับหมาม้า หมาม้าครับหมาม้า ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลอง signal เสาสไลด์นะครับ หมาม้าครับหมาม้า หมาม้าครับหมาม้า หมาม้าครับหมาม้าโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน อ่าเป็นเสาสไลด์นะครับใส่ใน HYT นะครับ อ่า HYT เสาสไลด์แล้วนะครับสิบท่อน อ่ามาม้าครับมาม้าครับ มาม้าครับมาม้าครับ ครับเดี๋ยวผมกลับไปสรุปที่บ้านนะครับตอนนี้ก็มาได้ที่อ่าเดี๋ยวผมดูใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่า กิโลเมตรที่ ห้าจุดเจ็ด ผมลืมผมผมพูดผิดนะครับเมื่อกี้บอก ห้าจุดสี่ ระยะสุดท้ายคือ ห้าจุดเจ็ด นะครับมันไม่ได้แล้วนะครับก็คือ อ่าเดี๋ยวเรากลับไปสรุปที่บ้านนะครับวันนี้อากาศ ฝนฟ้าก็จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปสรุปที่บ้านนะครับโอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบวิทยุสื่อสารของวันนี้นะครับก็คือระยะที่ไปสุดทางก็ ห้าจุดเจ็ด กิโลนะครับสัญญาณก็รับไม่ได้แล้วแล้วเราก็ผมก็กลับมาสรุปก็คือ อ่าโดยปกติวิทยุสื่อสารเนี่ย เสาสไลด์ ย่อมดีกว่าเสายางนะครับ ตามที่เราทดสอบกันนะครับ แล้วก็
Location ด้วยใช่ไหมคะ
พื้นที่ด้วยนะครับพื้นที่ก็คือถ้าอยู่ในพื้นที่สูงตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งได้ไกลขึ้น ถ้าอยู่ในพื้นที่สูงทั้งสองเครื่องเนี่ยก็จะไกลมากๆเลยนะครับผม อ่า
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงกติกาการร่วมสนุกนะคะ ที่เราจะแจกของให้ฟรีนะคะ เอ่อ หมวกเนี่ยเราจะแจกให้หนึ่งใบ แล้วก็เสื้อจะมีสี่ตัว ซึ่งเสื้อเนี่ยไม่มีไซส์ให้เลือกนะคะ จะมีแค่ไซส์ M ทีนี้ผู้ร่วมสนุกเนี่ยเราขอให้เป็นอยู่ในเขตนนทบุรี หรือถ้าจะใกล้ๆกับนนทบุรีก็จะเขตกรุงเทพ
อ่า ครับ
นครปฐม
อ่า
แต่ขออย่าให้เกินไกลจากเรา
เกินสามสิบกิโลอ่ะฮะ
สักสามสิบกิโลโอเค
อ่าก็คืออย่างเพชรเกษมยังได้อยู่นะครับเพชรเกษมหรือจะเป็นโซนในแถวแถวอ่า
ค่ะ พุทธมณฑล
อ่าพุทธมณฑลกรุงเทพนนท์บางซื่ออย่างเงี้ยได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เราจะไปส่งให้ถึงบ้านฟรีเลยนะคะ
อ่าครับผม
กติกาก็คือแคปหน้าจอตรงเนี้ยที่ดูเราอยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาไปโพสต์ที่ ห้องเพจ เฟซบุ๊ค ของ Blue Tiger นะคะ ถ้าผู้ร่วมสนุกเนี่ยเกิน ห้า คน เราก็จะใช้จับฉลากเอานะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ถึง ห้า คน ผู้ที่โพสต์คนแรกนะคะ ก็สามารถเลือกได้
ครับ
ระหว่างหมวกกับเสื้อ
ครับ
อ่า ทีนี้ อ่า มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ครับ
สำหรับ วันนี้
เสื้อค่อนข้างสวยนะมีปกด้วยนะครับ
ค่ะ
ผ้าค่อนข้างดีนะครับ
วันนี้เราก็คงต้องขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ
ต้อง อ่าครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรก็คอยติดตามนะครับ ต้องขอบพระคุณที่รับชมกันนะครับ คอมเมนต์อะไรมาก็คอมเมนต์ได้ครับ จะให้ทดสอบอะไรจะให้ รีวิวสินค้าตัวไหนโอเคนะครับ วันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ